5 วิธีทำให้ความรักที่ร้าวเนี่ยกลับมารักกันเหมือนเดิม ข้อ 1 อย่าหนีปัญหา ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะคะ คุณอยู่ในความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบแฟนหรือว่าความสัมพันธ์แบบคู่สามีภรรยานะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ยเกิดปัญหานะคะ อย่าได้หนีปัญหาเป็นอันขาดนะคะ เพราะปัญหาแค่เพียงเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำให้คนเราเนี่ยเลิกลากันไปได้นะคะ ไม่ใช่ว่ามีปัญหาแค่ครั้งเดียวหนีปัญหาไปเลยหายเข้ากลีบเมฆไปเลยไม่มาเคลียร์ไม่มาพูดคุยและนี่แหละทำให้หลายคู่ต่อหลายคู่เนี่ยหย่าร้างกันไปเลิกลากันไป แล้วก็แบบว่ารู้สึกเสียดายทำไมที่ฉันถึงทิ้งคนนี้อย่างนี้ไม่เอานะคะ ดังนั้นแล้วอย่าได้หนีปัญหานะคะ แต่ควรกลับมาพูดคุยกันบางครั้งนะคะ ปัญหามันแค่เล็กๆ ถ้าคุณสองคนเนี่ยพูดจาปรับความเข้าใจกันจะทำให้ความรักที่ร้าวเนี่ยกลับมารักกันเหมือนเดิมค่ะ ข้อ 2 หันหน้าพูดคุยเกี่ยวกับปัญหานั้นเวลาที่คนสองคนมีปัญหานะคะ ก็ควรที่จะจับเข่าคุยกันนะคะ ปรับความเข้าใจกัน และเวลาที่พูดคุยเนี่ยไม่ใช่แบบว่าพูดแบบด่าแบบโกรธแบบโมโหแบบซีเรียสอะไรแบบนี้แบบนี้ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ เวลาที่คุยกันก็ควรที่จะคุยด้วยอารมณ์สงบ แล้วก็มีสติใจเย็นๆ พูดจาดีๆว่าปัญหาเนี้ยฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่า ฉันต้องปรับปรุงอะไรไหมหรือว่าฉันต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมที่จะทำให้ความรักของเราเนี่ยสามารถรักกันได้คนเราถ้าได้พูดคุยกันนะ ก็จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ เพราะในโลกใบนี้นะคะ ไม่มีใคร perfect ต้องมีบ้างแหละที่ต้องทำผิดนะคะ แต่เมื่อไรก็ตามที่ทำผิดคุณสองคน นั่งลงจับเข่าคุยกันปรับปรุงนิสัยแล้วก็แก้ไขปัญหานั้นเนี่ยจะทำให้ความรักที่แตกร้าวเนี่ยสามารถที่จะกลับมารักกันได้เหมือนเดิมค่ะ ข้อ 3 เต็มใจทำงานร่วมกัน ไม่ใช่ว่าเวลาที่มีปัญหาแล้วเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเต็มใจฝ่ายเดียวเนี่ยไม่ใช่นะคะ ต้องเต็มใจทำงานร่วมกัน จับมือร่วมแรงร่วมใจกันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะ เราพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขปัญหานั้นเนี่ยไปพร้อมๆกันใช่ไหมคะ การที่เราทำอะไรคนเดียวใช่ไหมคะ คุณทำแบบคุณแบบจับเขาคุยกันคุณใจเย็นคุณไม่หนีปัญหา แต่อีกฝ่ายไม่ร่วมมือความรักนั้นก็ไม่สามารถไปรอดได้ ดังนั้นคนสองคนต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันต้องเป็นทีมเวิร์กแล้วก็ทำงานร่วมกันจะทำให้รักที่ร้าวเนี่ยกลับมารักกันได้เหมือนเดิมค่ะ และอาจจะหวานกว่าเดิมก็เป็นได้ค่ะ ข้อ 4 เซตขอบเขตที่คุณสองคนเต็มใจทำด้วยความเคารพคนเราต้องเคารพซึ่งกันและกันใช่ไหมคะคุณพูดทุกคลิปเลยว่าการที่เราเนี่ยจะสามารถอยู่กันไปได้อย่างยาวนานเนี่ยคนสองคนต้องให้เกียรติเคารพกัน และคนสองคนต้องมีพื้นที่ส่วนตัวให้แก่กันและกันก็คือขอบเขตนั่นเองขอบเขต อย่างเช่นแฟนของคุณเขาบอกว่าฉันอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นี่คืองานอดิเรกของฉันคุณก็เคารพขอบเขตของเขา และอีกคนนึงก็มีขอบเขตของเขา อีกฝ่ายก็ต้องเคารพด้วยนะคะ การที่คุณสองคนเนี่ยเคารพขอบเขตซึ่งกันและกันเนี่ยเวลาที่มีปัญหาอะไรนะคะ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ และทำให้รักที่มันสั่นคลอนจะเลิกกัน ลำล่ออยู่เนี่ยกลับมารักกันหวานมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ ข้อ 5 พยายามเตือนซึ่งกันและกันในวันแรกที่คุณสองคนเนี่ยตกหลุมรักกันนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสองคนเนี่ยมีปัญหาพยายาม remind หรือว่าพยายามเตือนอีกฝ่ายว่าเอ้ยครั้งแรกเนี่ยเราเจอกันที่ไหนนะฉันปิ๊งเธออะไรเหตุการณ์ครั้งแรกที่มันหวานแหววที่คุณสองคนเนี่ยตกหลุมรักกันพยายามเอามาพูดบ่อยๆนะคะเอามาพูดเป็นแบบว่าขำๆตลกๆสนุกๆเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยฟื้นความทรงจำนะคะวันแรกที่คุณสองคนเนี่ยปิ๊งกันตกหลุมรักกันไปดินเนอร์หวานด้วยกันไปดินเนอร์ครั้งแรกด้วยกันจะทำให้รักที่มันจืดจางรักที่มันร้าวๆที่มีปัญหาเนี่ยสามารถกลับมารักกันได้เหมือนเดิมนะคะและนี่ก็คือ5ข้อนะคะที่จะทำให้รักร้าวเนี่ยกลับมารักกันได้เหมือนเดิมครูนุชเชื่อนะคะว่าคนสองคนที่เคยตกหลุมรักกันมาครั้งแรกเนี่ยจะต้องมีความรักซึ่งกันและกันแหละในเมื่อคุณเนี่ยสามารถทำตามกระบวนการที่ครูนุชพูดมาได้เนี่ยคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้แล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมกลับมารักกันเหมือนเดิมแล้วก็หวานเหมือนเดิมด้วยค่ะด้วยรักจากครูนุชค่ะ